โอเค สวัสดี วันนี้เราจะมาอัปเดต patch ใหม่ครับ patch เวอร์ชันที่ร้อยที่เพิ่งอัพเมื่อวานตอนตีหนึ่ง อีเวนต์หลักๆจะมีอยู่ประมาณ สองสามอีเวนต์ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของไอเทม Cash Shop ที่เข้ามาใหม่ก่อนแล้วกันเนาะ เอฟ สิบเอ็ด ก่อนเลย อันนี้เป็นชุดครับ ชุดซัมเมอร์ ไปดูตามอาชีพเอานะครับ ชุดใหม่แล้วก็มีกล่องแพ็คครับ ถ้าในเซิร์ฟจริงมันเซิร์ฟสี่อ่ะ ในเซิร์ฟสี่อ่ะ เขามีเหมือนจะจำกัดด้วยนะ ว่าอาทิตย์หนึ่งซื้อได้กี่ชุดอะไรเงี้ย ซื้อได้กี่ชิ้น เห็นมีคนบอกว่าดีอยู่ อันนี้เป็น Premium สามวันนะครับ แล้วก็กล่องนี้ แล้วก็กล่องนี้ กล่องนี้ได้ได้ rune ด้วยนะ rune level สิบครับ คือดีมากๆเลย patch ก่อนหน้านี้ rune level สิบเขาจะขายกันอยู่ที่ประมาณ ถ้าตรงสายนะ มันจะอยู่ที่ประมาณเอ่อห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ M นะ เจ็ดสิบ M G ก็ถือว่าแพงอยู่ ถ้าได้มาก็คือคุ้มเลย อันนี้นะ ถ้าตรงสายนะ ทรงผมใหม่ นี่ครับ สองพันเก้า นี่ ของคลาสอื่นก็มีแต่ต้องต้องลองลองดูครับ อาชีพใครอาชีพมัน ทรงใหม่ แล้วก็สีผมใหม่ อื่นๆแล้วไม่น่าจะมีอะไรละ หลักๆมีแค่ชุดใหม่นั่นแหละ แล้วก็กล่อง โอเคไปดูชิ้นต่อไป เป็นปีก ปีกใหม่ season ใช้ขนนกนะ ขนนกได้จากเอ่อเสาตกในในดันทั่วไปครับ เสาตก หรือว่าซื้อจากใน เอ เอ ก็ได้นะ หรือว่าจะ เอฟ สิบเอ็ด ซื้อก็ได้นะครับ มีขาย ใช้ dn Point ซื้อได้ด้วย แล้วก็ปีกใหม่ สวยอยู่ มันวิวได้ไหมวิวไม่ได้ ปีกใหม่ ปีกนี้จะเป็นเซตสองชิ้นนะครับ ถ้าใส่คู่กันสองชิ้นนะ จะได้เป็น Damage P Attack กับ M Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ชิ้นต่อไปก็เป็นน้องต่าย แต่ว่าน่าจะดูไม่ได้ ลองให้ดู น้องต่าย ผลที่ได้ นี่ครับ น้องต่าย น้องใหม่ ใน patch นี้ลงดีวิเปิดโหมดพิเศษ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ยังใช้ Destiny Relax ได้เหมือนเดิมครับ ยังไม่ต้องทำสัตว์เลี้ยงใหม่ก็ได้ครับสำหรับคนที่หาลูกแก้วเพื่ออัปเกรดเจดดอกบัวใหม่นะครับ ถ้าเจอราคาถูกๆก็ซื้อมาใส่ได้ครับ ทีนี้พาไปดูอีเวนต์ อีเวนต์จะมีอันนี้ Wonderful Park เป็นหา rune สิบ แล้วก็หาถุง rune แล้วก็อันนี้ The Top Hero อันเนี้ยจะหาพวกขวด Level วี ไอ พี แต่ว่าจริงๆ ถ้าเซิร์ฟเนี้ยเรามาเน้นหา Season Point อันนี้ของที่ใช้แลกครับ นี่แลกกับคนนี้ อีเวนต์เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งก็คือวนเนตแล้วก็วนดันทั่วไปด้วยครับ ถ้าเจอพวก แสงแดงครับ ไอตัวที่มันเป็นเหมือนตั๊กแตนนะฮะ ถ้าตีมันตายอ่ะ มันจะ drop เนี่ยครับ Otherworldly Seashell เอาง่ายๆเรียกว่าเปลือกหอยแล้วกัน แล้วก็มาแลกของในนี้ครับ เดี๋ยวเราพาไล่ดูที่ร้านเลย อันนี้ก่อน นี่ครับ มันเคลียร์ว่า เก้าสิบเก้า ครั้งนะ แต่จริงๆแล้วมันคือไม่จำกัด มันไม่ได้นับรอบครับ มันจะให้เราตี มันจะมีเวลาด้วย เอ่อ เวลากี่นาทีไม่แน่ใจ แต่ให้เราตีแค่สีเขียวเท่านั้น แล้วก็เก็บกล่องของสมบัติ หนึ่งนาทีสี่สิบวิครับ เก็บแค่กล่องเนี่ยครับ กล่องมังกรเนี่ยครับ แล้วก็กล่อง flower เนี่ยครับ กล่อง flower กล่องที่มันเป็นสีสีเยอะๆ กล่องมันจะสุ่มๆไปนะ จะออกที่ไหน แต่ว่าไอ้กล่องใหญ่เนี่ย มันจะออกตามจุดใหญ่ๆ ประจำ มันจะมีอยู่ประมาณ หกที่มั้ง ถ้าจำไม่ จำไม่ผิดเมื่อวานที่ลองเทสดูนะ ลองไปประมาณเกือบเกือบสิบรอบอะ มันจะมีอยู่ประมาณหกจุดตามแบบ ไอ้เนี่ยอย่าไปตี ถ้าตีแล้วแข็ง เอาตีให้ดู เนี่ยครับ มันจะติด ล็อกทำอะไรไม่ได้ เวลาจะไปเราต้องวางแผนให้ดีว่าเราจะไปตรงไหนบ้าง พยายามอย่าไปทางที่มันไปแล้วต้องวิ่งวนกลับอย่างเงี้ย มันจะช้า วิ่งไปวิ่งกลับอะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็หา ถ้าเกิดดวงดีก็ได้ถุงรูน เลเวลสิบ กิจกรรมนี้ เรามาเอาแต้มสี อันนี้รู้สึกว่ามันจะเคลียร์ได้ สามสิบห้า ครั้งนะฮะเนี่ย เหมือนจะจำกัดรอบ แต่ สามสิบห้า ครั้งต่อตัวละครมั้ง ไม่น่าจะใช้รวมกัน อันนี้ลงให้ดูรอบเดียวเพราะว่ามันได้แต้มไอ้ season point ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว จบครับ มีแค่นี้เลย กิจกรรมนี้มาแค่นี้เลย อันนี้เราจะเก็บก็ได้ แต่ไม่จำเป็นหรอก โอเค เราไปต่อที่กิจกรรมต่อไป มันเป็นกิจกรรมแจ็คพอตนะ กับกิจกรรมพวกเสาตกอันเนี้ย มันเป็นรวมกัน แต่ไอกิจกรรมแจ็คพอตมันมีโอกาสตกน้อยอ่ะ มันจะต้องลงดันใช่ไหม Lucky Zone หรืออะไรก็ได้อ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันรวมดิวิด้วยหรือเปล่านะ น่าจะแค่ดันอย่างเดียว แล้วก็พอลงจบอะ มันจะมีให้เปิดกล่องใช่ไหม กล่องสุดท้าย กล่องสมบัติสุดท้ายอะ สี่กล่องอะ เปิดให้ได้กล่องสีทองอะ มันจะมีโอกาสแจ็คพอตได้เป็นตัวเอาไว้แลกของ ตัวที่แลกของมีอะไรบ้าง มีอันนี้ครับ
สวัสดี
มันก็คือสองอันนี้แหละ แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าพอกดใช้แล้วอะมันจะได้มาเป็นเจ็ด skill สีอะเจ็ดสามสีของเราอะได้เลยหรือเปล่า แบบสีแดง สีเขียว สีม่วงแบบเหมือนว่ามันเลือกได้อะเพราะว่ามันเขียนว่า select มันน่าจะเลือกได้ว่าเราจะเอาเจ็ด skill ไหนของตัว มันน่าจะล็อกคาร์ดมั้ง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Origin ครับ แต่จะเป็น Origin สีก็คือจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น shape ป่ะ
เชฟ
เนี่ยครับ มันจะมีสีสีเนี่ยให้เราเลือก เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาสีไหน ถ้าได้นะ แล้วก็ Guiding Star คือไอเม็ดนี้ครับ ของทำ อี โอ ดี ซึ่งเซิร์ฟเรามันไม่จำเป็นขนาดนั้น เนี่ย อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว Luna เจ็ด
สวัสดี
Luna เจ็ด อันนี้แบบเราไม่ต้องสร้างเลือกได้ สีม่วงขอบม่วง ไม่ใช่แค่ตัวคราฟนะ แต่เป็นตัวชิ้นที่เป็นสีม่วงเลย ไอชิ้นอย่างเงี้ย แต่เป็นขอบม่วง เดี๋ยวพาไป Lucky Zone แล้วกัน สีดัดสีดัดไปซื้อขวด เอฟ ที จี ไปด้วย สองกิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมคู่กัน ไอ Hit a Jackpot กับ Summer Seashell Collection Event หาเปลือกหอยครับ เพราะว่ามันเป็นการลงดันหาเสาตกอะไรพวกนี้ หลังจากว่าช่วงก่อนหน้านี้พวกลงแต่ดีวิกันอย่างเดียวครับ ไม่ฟาร์มกันเลย Lucky Zone ปีกนกขาดตลาด ราคาน่าจะขึ้นอยู่ตอนนี้ แพทใหม่เข้ามาด้วย น่าจะขายหลัก สิบเอ็ม ละมีคนไม่ตาย เอาต้นไม้ว่าแล้วไอ้นี่ชอบซ่อน นี่เน่สแมัชนั่นไงมาแล้ว กระจกแตก กระจกแตกมาแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวดูนี่มีไหม seashell นี่ไง โอเค โอ้ ได้กี่เม็ดเนี่ย จะได้เยอะอยู่นะ Seashell Seashell อยู่ไหนอะ นี่ไง โอ้ ได้ต้องแปดเม็ดแน่ อ๋อ จริงๆมันน่าจะได้แค่สี่ เพราะเรากดคูณสองด้วย อาเจนต้ามาล็อกขายแล้วเนี่ย สามแสน บ้าไปแล้ว เอา เอาเรื่องว่ะ <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่แม่งพออยู่ในแมปในดันนะแม่งชอบตีเราดูมันดิ ไอ้เลว พออยู่ในนี้นี่ยืนเป็นง่อยเลย ไปหายไปไหนละ นิสัยไม่ดี แน่จริงก็ยืนดิ ได้ไหม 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 โอเค ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้อีกแปด ถูกปะ จะต้องเป็นสิบหกนะ อ่า ถูก โอเค เหลือกระจกแตก อ่ะ เหลือเสาตก ดูดิ มันจะมาให้เราไหม คิดว่าไม่น่าจะมา ไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้น ถ้าออกนี่ถือว่าคอมพลีทเลยนะ เสร็จสามอย่างรวบๆ เอา เออ เอาให้หมด นี่ไง ตีให้กระจุย เอา มีอะไรจะออกอีกไหม ออกมาให้หมด เอามา โอเค แล้วก็ พาดูหน้าล็อกอิน ตัวนี้จริงๆไม่ต้องใช้นะ คือไม่จำเป็นอะ ไม่ต้องไปลง Lucky Zone เพื่อเอาตั๋วเพิ่มไปเข้านะ เซิร์ฟ เซิร์ฟสี่อาจจะทำ แต่เซิร์ฟนี้ไม่ต้องครับ เข้าได้เลย เซิร์ฟนี้ทุกอย่างไม่ต้องใช้ตั๋วเลย แต่มันจะเป็นการจำกัดรอบแทน โยนทิ้งไปได้เลย พอเราลงไปแล้ว โอเค ได้มาต้อง สามสิบสอง สามสิบสอง เราซื้อเลยได้บ้าง ไปดูกัน โอเค ซื้อนี้ซื้อไปเลย ซื้อฉายาไปอันหนึ่ง อันเดียวใช้ได้ทุกตัว มาดูฉายาใหม่กัน ฉายาใหม่ นิ้วนิ้วนิ้ว นี่ มาแล้ว แล้วก็หน้าล็อกอินใหม่ก็จะเป็นอันนี้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เดี๋ยวต้องไปรอดู ฉายาของเดือนนี้ คีน่าจะประมาณเท่านี้ครับ ส่วนในเรื่องรีเนสดีวีอะไรพวกนี้ แล้วก็ จี เอ็ม พาทัวร์อีเวนต์เนี้ยของเซิร์ฟเนี้ยน่าจะไม่มี อีเวนต์มันรีทุกวันอยู่แล้ว <laughs> ไม่จำเป็นต้องมีครับ แล้วก็ จี เอ็ม พาทัวร์ก็ จี เอ็ม เขาไม่พาทัวร์แล้วครับ เขายืนเมือง <laughs> เขาประกาศอย่างเดียว อีเวนต์ล็อกอินก็อันเมื่อกี้เนาะ แล้วก็อีเวนต์เติมเงินก็ไม่มี เพราะว่าปกติก็เป็นเติมเงินพิเศษอยู่แล้ว เรามารอดูกิจกรรมของ เดือนหน้าดีกว่า ครบรอบหนึ่งปีของเซิร์ฟเวอร์นี้ ดูว่าจะมีอะไร จี เอ็ม เขาจะแจกอะไร เขาจะให้อะไรเรา รอดูครับ รอติดตามต่อไป ถ้าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ